โอ
กุ้งตั้ว
ดูหัวดูหัว
ใหญ่โต นะ
ฟินมากเธอมันสดมากอ่ะโอ้โห กระจิ้มน้ำจุ่มกระจุ่มน้ำจิ้ม
กัดเลย ดี
คนฉลาดเขาจะกันรูดทีเดียว
โอ้ดูโง่ขึ้นมาทันทีเลย โอ้
กุ้งตัวแรกเป็นไง
มีมันไม่มีเนื้อ
กุ้งตัวที่สอง
มีเนื้อไม่มีมัน
กุ้งตัวที่สาม
ไม่มีทั้งเนื้อไม่มีทั้งมันแค่
เฮ้ย มันมาตับนี้ได้ไงวะเนี่ย
นั่นน่ะเด็กเอาเลย
นี่
อ่ะ
ไส้ต้องเยอะ
โรแล้วก็ดูดดูดดูดหน้าร้านได้เลย
ๆกิน
อ๋อกิน
คนละอย่างกัน
ชีดิง นี่เราสั่งอันนึงเป็นหมูอันนึงเป็นเนื้อ
อ่ะ ชามเขียวเนื้อค่ะชามนี้หมูอ้าวไม่ใช่ชามเขียวคำขาวคำขาวคำค่ำเหรอไม่ใช่
อันนี้เป็นโดนัทแบบไม่มีรูนะปกติโดนัทยังมีรูนะ
โดนัทยังมีรู้และเมื่อไรเธอจะมีใจ
อันนี้ไม่มีรู อันนี้โดนัทไม่มีรู ไม่มีรู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ EngEngGoEveryWhere นะคะอิงค่ะ
บอลครับผมวันนี้เราอยู่กันที่อยุธยานะครับผมเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะ
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนห้ามดิห้าม
ก็จะถามว่าต้องจบเพลงเลยไหม
ต้องห้ามกูแล้วป้าจะจบเพลงแล้วเนี่ยอ่ะ
โอเค วันนี้เรามา one day trip ที่อยุธยานะสิ่งที่เรานึกถึงเลยก็คือนอกจากจะเป็นโบราณสถานวัดวาอารามนะครับ
ครับ
ก็ไม่พ้นของกินก็คือกุ้งแม่น้ำ
อ่าฮะ
โรตี
อ่าฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าฮะ
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
<laughs> ก็มีหน้าที่รอกินอย่างเดียวไง
ในเมื่อไม่พูดอะไรฝากช่องไว้หน่อยก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน
ฝากช่อง EngEngGoEveryWhere ด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อิงกับปอนนะคะ
อ่าฮะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรบ้างไปดูกัน
ไป
วันนี้เราเริ่มวันกันที่
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
อันนี้จะเป็นวัดเป็น
วัดเก่าแก่
ของอยุธยาวัดหนึ่งนะคะซึ่งจุดเด่นก็คืออาจจะต้องขึ้นไปบนนี้แค่
ของอยุธยา ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันครับไปดูกันว่าข้างบนเป็นไงบ้างสูงอยู่เหมือนกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณจุดชมวิวนะฮะตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คืออีกนิดนึงก็จะถึงยอดละ นี่มาดูกันดีกว่าบริเวณนั้นนะฮะก็คือจุดที่คุณอิง นั่งรออยู่นะฮะส่วนเราก็เดินขึ้นมา สูงๆแบบนี้ นี่ก็เป็นส่วนด้านบนสุดของเจดีย์ที่เราเข้ามานะครับก็ สวยงามก็มีพระพุทธรูปให้เราสักการะบูชานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณยอดละ และตรงนี้ครับก็จะโปร่งลงไปถึงข้างล่างก็ให้เราแบบว่าโยนเหรียญไปได้
เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนนะทุกคน หลังจากไหว้พระกันอย่างเต็มอิ่มไปเลยนะคะ
นะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองมานานหลังจากนี้เราก็จะไปเริ่มกินกันดีกว่านะ
เราจะไปกินอะไรกันต่อดีคะ
มาที่นี่อย่างแรกที่นึกถึงก็คือกุ้งแม่น้ำเผา ไปเจอที่ร้านเลยดีกว่า
จัดไปค่ะกุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งแม่น้ำเผา
ไป
ใช่
มาแล้ว
วันนี้ร้านแรกที่อยุธยาเราต้องมากินอะไรก่อนอยุธยา
ปอกุ้งเผา
ไม่ใช่ปอกุ้งเผาพระรามเก้ามั้งเนี่ยเราอยู่กันที่ร้านต้นน้ำริเวอร์วิวนะครับผมก็คือเราจะมากินกุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ๆไปเลยนะเขาบอกมีถึงตัว5
ไม่ใช่ โอเคค่ะ
โล
ให้5 ขีด
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรากินอะไรกันบ้างไป
อ่ะฮะบรรยากาศก็จะชิลๆเรามานั่งกันในแพ อ่ะไปเลือกโต๊ะกันดีกว่า ไปไปไป
กุ้งตัว
ดูหัวดูหัว
ใหญ่โต
โอ้โห
สักพักหกไหลกลับคืนสู่แม่น้ำ
วันนี้เรากินตัวละ5 ขีด
ร้านนี้เขามีถึงตัวละ7 ขีดเลยแต่มันหายากสิ่งแรกที่ล่อตาล่อใจมากก็คือมันกุ้งเนาะต้องขอชิมก่อนละ
แกง
แกง
มันสุดๆขอราดน้ำจิ้มเลย
ดี
เต็มเต็มคำเต็มเต็มคำ
งับไป ซุปชัดๆนะ
ฟินมากเธอ
คำนี้ก่อนเลย Very good
ฮะ very good เลยนะ
มา
เน้นเน้นเน้น
เน้น ดีแต่เธอไม่กินไข่แดงนั่นมันรสชาติมันไม่ feel เดียวกันเหรอ
ไม่ฟิวเว้ย
ไม่ feel เดียวกันเหรอ
โคตรอร่อย
ไปต่อเนื่อง
ไหนฉีกเนื้อกุ้งมาชิมตีเธออะ
ไปดูที่เนื้อกุ้งกันดีกว่าว่ามันจะแบบเด้งดึงขนาดไหนตัวมันใหญ่มากเลยนะ
มันสดมากอ่ะโอ้โหอ่ะดิอ่ะดิ นี่ดูดิโอ้โห
โอ้โห ไปตัวใหญ่ๆเลย ดูว่า
เข้าไป มับ เนื้อเป็นยังไง
กรึบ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 เด้งสู้ฟัน
สดสะใจ
จัดเลย
จิ้มน้ำจุ่มกระจุ่มน้ำจิ้มโว้ย
จุ่ม โอ้โหเห็นไหมกรึบกรึบเลยนะกรึบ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 
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากอันนี้ลองกินกับข้าวดูบ้าง
เขาย่างดีเวอร์เธอเนื้อแม่งใสกรุบๆเลยอ่ะ
นะ
ไปต่อตัวมันใหญ่มากอ่ะ ตัวเดียวอิ่มเครื่องใหญ่จัด
ไปเมนูต่อไปนิดหน่อยนิดหน่อยก่อนที่จะมานั่งกินกันต่อนะ
มาเมนูต่อไปคือ
อันนี้ชื่อ เขาเรียกว่าชูชีปลาน้ำเงิน
ชูชีปลาน้ำเงินเพราะว่าเราอ่ะมาอยู่ที่แม่น้ำอาหารที่ต้องกินก็เลยเลือกที่จะเป็นปลาแม่น้ำ
เขาบอกว่าก้างไม่เยอะก้างไม่เยอะ
คนฉลาดเขาจะรูดทีเดียว เอาไปกิน
โอ้ดูโง่ขึ้นมาทันทีเลย โอ้
ขอชิมนะคะ
เป็นไง
เข้มข้นมากปลามันจะแบบว่าเนื้อลื่นๆไม่เคยกินเนาะปลาแดงได้ไหมไม่ได้ต้องปลาน้ำเงิน
ลองดูดิไม่เคยกินเหมือนกันปลาน้ำเงิน
ไม่ชอบ
ไม่ดีไม่ชอบไม่ดีไม่ชอบ
ไม่ชอบปลา
ไม่ชอบมุกเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าปลาดีแทบจะกลืนเข้าไปเลยอ่ะ
เป็นไง เนื้อแบบนุ่มมากอะทุกคนถ้าเทียบกันคล้ายๆปลาเนื้ออ่อน
ใช่แล้วยิ่งแบบเนี่ยราดน้ำชูชีนะแล้วแบบมันแทบจะแบบกลืนกึบเข้าไปได้เลย
อ๋อ เครื่องแกงเขาเข้มข้นเนาะ
ไม่ต้องเคี้ยวดี
อร่อยว่ะต่อเนื่องนี่อะ
ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้ว
ก่อนจะไปเมนูต่อไป
ไป
มา
เมนูต่อไปก็อยู่ไม่ไกลนะ
อันนี้จะเป็นต้มยำปลาคังซึ่งก็เป็นปลาแม่น้ำเหมือนเดิมเพราะว่าเขาบอกว่าจะสดมากๆอ่ะสอยกัน
ปลา อ่า ดูสิปลาคังตัวใหญ่ดัง
มาหอยเอ้ยไม่ให้เห็ด
เห็ ดอันนี้คือปลาคังนะครับ
เป็นไง
มี texture เนื้อให้เคี้ยวเยอะขึ้นดีอ่ะกรึบๆหน่อย
เหมือนไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
ฝรั่งฝรั่งรสชาติฝรั่งฝรั่งอีกแล้ว
อ่ะนี่
มา
รสชาติอื่นคือโอเคละแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราสองคนกินเผ็ดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปกินไปเรื่อยๆกันเนาะ
มาเข้าช่วงกินไปเมาไป
มา
ร้านนี้มากินหลายครั้งแล้วก็เลยคิดว่ามาคราวนี้ก็เฮ้ยชวนเธอกินร้านนี้ดีกว่า
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่คือพ่อเราอ่ะมันมีเรื่องเล่าเว้ยพ่อเราเป็นคนแพ้กุ้งแต่เหตุมันเกิดจากตอนที่ไปเลือกกุ้งแล้วถามพ่อกินกุ้งไหมไม่กินไม่กินแพ้กุ้งแต่พอเห็นกุ้งที่มาแบบเป็นจานอย่างเงี้ยพ่อบอกว่าเดี๋ยวกินยาแก้แพ้เอาเดี๋ยวกินยาแก้แพ้เอา
เออ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม
ขนาดคนแพ้กุ้งเห็นกุ้งร้านนี้ต้องกิน
แล้วเป็นไงกินเสร็จก็คืออ๋อมาเลยผื่นมาเลย
ก็คันไง คนแพ้มันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันน่ากินเลยทนไม่ไหวไง
เรียบร้อยกุ้งตัวแรกหมดไปแล้ว
กุ้งตัวแรกเป็นไง
มีมันไม่มีเนื้อ
กุ้งตัวที่สอง
มีเนื้อไม่มีมัน
กุ้งตัวที่สาม
ไม่มีทั้งเนื้อไม่มีทั้งมันแม่
เฮ้ย มันมาตับนี้ได้ไงวะเนี่ย
นั่นน่ะเด็ก
แล้วตรงนี้นะมันจะมีเรือข้ามฟากแต่ไม่ใช่เรือคนข้ามนะจะเป็นเรือที่พารถข้ามฟากเพราะว่าสะพานนะมันอยู่ไกลรถยนต์คิด30
เออ
บาทแล้วก็มอเตอร์ไซค์อ่ะคิด 15 บาท
อืม อืม อ๋อ
แต่คนที่มากับรถกับมอเตอร์ไซค์ไม่คิดตังค์แต่ถ้าคน
ก็คือต้องรออยู่ที่ฟากเดี๋ยวรถจะไป
ไม่ก็คือเรือด้วยแต่ถ้าสมมติคนที่เป็นเดินอ่ะเราจะคิด5 บาทจักรยานก็น่าจะ10 บาท
นี่อ่า พูดถึงแบบว่า
สุดยอดอ่ะ ไป ต่อเนื่องดิ
ประมาณนี้นะกับร้านต้นน้ำกินกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆสดๆนะ
กุ้งแม่น้ำปลาแม่น้ำเพราะเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำ
ใช่ แล้วก็มองวิวบรรยากาศแบบว่า
ดีเวอร์
สองฝั่งน้ำเลยนะ
ถ้ามาตอนเย็นก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกก็คืออีก feel หนึ่ง
ตอนนี้มาตอนเที่ยงพระอาทิตย์อยู่กลางหัวเลยก็จะอีก feel หนึ่งเป็น
ก็อีก feel หนึ่ง
feel ร้อนๆหน่อยเราจะไปกินอะไรกันต่อเดี๋ยวไปดูกันเนาะไป
หลังจากกินกุ้งเผาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูต่อไปก็คือโรตีใบไหม
เฮ้ยโรตีสายไหมเปล่า
โรตีสายไหม
พูดไม่ค่อยจะถอเลยเนี่ย
ถูก
อ่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบางดินนะครับ
นี่แท้ ใครมาร้านนี้
ไฮไลท์ก็คือ
ทำกินเองเขาจะมีแป้งไว้ให้ชิมนะคะกับเส้น
สายไหม
แล้วก็มีนี้พิเศษค่ะ
โรตีกรอบ
โรตีกรอบซึ่งเราก็จะชิมหมด
เขาบอกว่าที่นี่คือสโลแกนแป้งนิ่มไหมนุ่ม
นี่
อ่ะ
ไส้ต้องเยอะๆ
โรแล้วก็ดูดดูดดูดหน้าร้านได้เลย
กิน
อ๋อกิน
คนละอย่างกัน
อร่อยเหรอ
มาอยุธยาห้ามพลาดนะต้องกิน
นี่
มันเป็นน้ำตาลที่กินเข้าไปแล้วแบบอะดรีนาลีนจะหลั่งขึ้นมา
ใช่เพิ่มพลังเลยอากาศร้อนๆอย่างงี้
เขาบอกว่าถ้ามาเร็วเนี่ยจะเห็นวิธีการทำเลยใครอยากมาดูวิธีการทำก็ให้มาเช้า
ที่นี่ของคุณภาพหมดเลยนะน้ำตาลก็ใช้น้ำตาล
เหนียวหนึบเลยเนี่ย
มิตรผลเกรดเอแล้วใช้แป้งกันเนี่ย
แล้วตอนทำ
อ๋อ
ทำตรงนี้ผลิตกันตรงนี้เส้นผลิตข้างล่างเช้ามา3 โมงเช้าจะเห็นวิธีการทำหมดพวกดารามานั่งทำกัน
มานั่งทำกันเลย
เนี่ยนั่งทำกันตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราลองทำบ้างดีกว่า นี่พี่มา
ทำไมที่นี่ถึงมีสีเดียวอะคะ
เพราะที่ร้านเนี่ยไม่มีสิ่งเจือปน
ไม่มีสิ่งเจือปนเลยนะครับ เขาให้ชิมกันได้เรื่อยๆเลยนะแต่เขาบอกว่าชิมหมดนี่เอาไปทั้งร้านนี่เลยนะ
ไม่มีทางอะ
ไม่ฟังหมดอ่ะ
ของเขามันชิ้นใหญ่เว้ย
แน่นๆเลย
จริงมากชิ้นเดียวเนี่ยชื่นใจละตั้งใจมาไม่ผิดหวัง
ท่านี้ลงแบบกรอบๆบ้าง
นี่โรตีกรอบอร่อย อันนี้เอามาแค่เสริม
เอามาเสริมนี้ นี่ก็ดี
อันนี้เพลินๆนะฟินมากเลยนะบอกเลยว่ากินข้าวมาแล้วได้หวานตบไปนี่มันแบบท้องนอนหมดเลยยังเหรอยังมีเมนูต่อไปที่รออยู่
ยัง แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับร้านโรตีสายไหมบางบินนะครับผม
อร่อยมาก
ไป อยู่ไหนกันเนี่ยเรา
เมนูต่อไปแล้ว เรืออะไรเรือ เรืออะไรเรืออะไรนะมันคืออะไรนะเรือน่ะก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้โหคิดยากขนาดนั้นเมื่อกี้บอกว่ามีการเปลี่ยนแผนนะคะบางดินแนะนำว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ให้มาร้านนี้ชื่อร้านว่า
เมื่อกี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสะบัว
เขาบอกว่าเป็น
รสชาติแบบ
ออริจิ
รสชาติแบบพื้นเมืองแต่ชื่อคลองสะบัวไม่ได้ติดคลองไม่ได้ติดอะไรนะแต่ว่าเขาบอกรสชาติอย่างนี้เลย
ยังไงนะรสชาติไงนะ
อย่างนี้เลย
รสชาติยังไงนะ
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอ๋อโอเค
พอแล้วโสดแล้วพอ3 รอบแล้ว
ถ้าพูดถึงอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรือ
ต้องพลาดไม่ได้อยู่แล้วป่ะ
ก็ต้องพลาดไม่ได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ตลอดสองฝั่งข้างทางมาคือก๋วยเตี๋ยวเรือแบบติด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 กันเลยแต่
แต่เรามาตามคำบอกเล่าของบางดินถ้าอร่อยต้องกราบบางดินหนึ่งที
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง ชิริง นี่เราสั่งอันนึงเป็นหมูอันนึงเป็นเนื้อ
อ่ะ อันไหนหมูอันไหนเนื้อ
คือเขาบอกว่าชามเขียวเนี่ย
ชามเขียวเนื้อค่ะชามนี้หมู อ้าวไม่ใช่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเหรอ
มาถูกเวลาเลยกำลังสงสัยอยู่ว่าอันไหนหมูอันไหนเนื้อ
ตกลงอะไรชามเขียว
ชามเขียวความชาไม่ใช่ชามเขียวเนื้อชามขาวหมู
คว่ำเช้า ชามชมพูอ่ะ
ชามชมพูนะครับเป็นหมูเต๊ะนี่ก็จะมาชามแบบว่าไม่ใหญ่มากกำลังแบบกรุบกริบกรุบกริบ20 บาทเท่านั้นคือประเด็นเนี่ยร้านเขาเปิดแต่เช้าแหละแล้วเขากำลังจะปิดตอน 4:30 นเราก็มาถูกเวลามาก
3:30
3:30 นมีเหลือให้กินก็เรียกว่าบุญโขละเมื่อกี้ไปดูมันจะเป็น station ต่างๆนะเขาก็จะมีขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือผัดไทยขนมถ้วยหมูสะเต๊ะ
แต่ วันนี้ที่พลาดอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือ
กากหมูเจียวของที่นี่ก็สมควรอดแหละเพราะว่ากากหมูเนี่ยนะมันไม่น่าจะเกินแบบเที่ยง
เออเริ่ม
เริ่มเลย ชามแบบจุ๋มจิ๋มกินกำลังอร่อย
นี่เนื้อเน้น
นี่เน้นไปก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาแนะนำมา
ๆดีอยู่นะรสชาติเราเลย
รสชาติเลยคือยังไงนัว
เข้มข้น
อันนี้ไปดูหมูกันบ้างไปเลย เข้าใจละอร่อยเข้มข้น
เนี่ยนะอร่อยเนาะเข้มข้นนะ
นะน้ำเขาจะมาแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ
เออ
พอซดนิดหน่อยก็มีลูกชิ้นให้ลูกหนึ่งนะอร่อย
เอาเนื้อให้ชิมมาดีเนื้อดีเลย
เป็นแบบเนื้อหมักด้วยนะเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อหมัก
บอกแล้วว่าเนื้อดี
อร่อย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 
อ๋อ ไปไง
เอ้ยเนื้อดี
ไปมาที่หมูสเต๊ะ
นี่อย่างนี้เลยอันนี้ก็ชุดหนึ่ง60 บาทก็จะได้ทั้งหมูทั้งน้ำสเต๊ะ นะจิ้มไปน้ำไป อาจารย์นิดหน่อย
ลุงจาดได้ไหม
พอแต่จริงอาเนี่ยคู่กับน้าจะดีกว่าไปลุงแจกไปอันนี้ขนมปัง
มีไหมหมูสเต๊ะนี่มีไหม
กำลังพยายามคิดอยู่
มันคือหมูหมักทุกคนนุ่มเลยดีเลยสองอย่างเลย together ทั้งหมูทั้งอาจารย์ดี
เพิ่มเติมนิดหน่อย
เนื่องจากเขาเดินมาขายที่โต๊ะ
เขาเดินมาขายถึงโต๊ะเลยแล้วก็ซื้อก็หน่อยเขาบอกว่าเป็นหนมมงคลนะหนมมงคลชื่อหนมกงครับหนมกง
หนมกงมีความหมายยังไงคะทำไมถึงต้องเรียกหนมกง
หนมกงก็คือเป็นหนมที่อากงได้ทำขึ้นมา
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเขาบอกว่าเป็นหนมมงคลเป็นหนมที่ผู้ชายเอาไว้ขอผู้หญิงแต่งงาน
่ เฮ้ยนี่ยังไงอ่ะคือเมื่อกี้ตรงนี้คืออะไรอ่ะบ้า
เอ้ยมือมาดิมือมา
อะไรเชีย
เนี่ย
มือขวาด้วยเฮีย
เอานี่มือขวาเดี๋ยวเราลองชิมก่อนดีกว่าเขาบอกข้างในเป็นถั่ว
เฮียพอกัน ข้างในคืออะไรอ่ะ
ข้างในเป็นเหมือนมีถั่วแล้วมีมะพร้าวอ่ะมะพร้าวกวนอ่ะลองกินดู
อากงว่าไง ไม่เคยกินเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นมะพร้าวกวนอ่ะแล้วเอาไปชุบแป้งทอดอ่ะ
ก็แปลกๆอ่ะแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะผมไม่เคยกินมากกว่าเนาะ
เราให้มันอยู่ใน category เดียวกับพวกกล้วยแขกอ่ะ
feel แบบโบราณโบราณอะเนาะ
ใครจะสู่ขอแต่งงานก็ อันเนี้ย
มึงไม่ขอกันเองค่ะนี่ไม่เกี่ยวเขามาขายเลยจริงๆแล้วพี่เขาแต่งเรื่องมา
ไม่ได้
หลอกเราสองคน
ไม่ใช่ เขาบอกมีความหมายอย่างนั้นเวลาขายอะไรต้องมีจุดขายนะ
อ่ากิม
พอ มีเรื่องเล่าปั๊บซื้อเลย
เมก ซื้อเลยตอนแรกเดินมาเฉยๆนะ
เรียบร้อย ตอนแรกเดินมาขายอะไรนะโรตีกรอบก็เพิ่งกินไปเพิ่งชิมไป
อ่าอ่า
นี่แต่ว่านี่หนมกงนะเป็นหนมแบบว่าหนมมงคล
อืม
ผู้ชายไว้สู่ขอมี
อ๋อ
story ปั๊บ
จัดมาหนึ่ง
เรียบร้อย เอ้ยแต่อร่อยแล้วไม่เคยกินด้วยแล้วก็ได้ลอง
ที่สำคัญคือเป็นทาสการตลาด
ใช่ครับจะขายอะไรก็
มีเรื่องมีราวนะ
มี story หน่อยโอเคประมาณนี้กับหนมกงเขาฝากไว้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัว
อืม
อร่อยไม่ผิดหวังสำหรับใครมาอยุธยาแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่า อืม
ร้านนี้
ฝากอีกหนึ่งร้านว่าร้านนี้คือเด็ดจริง
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปกินอะไรกันต่อว่ากัน
ไปค่ะ
ตกเย็นอย่างนี้ผมพาคุณวาร์ปมาญี่ปุ่นเล็กน้อย
เอออ่ะดูดิอ่ะดิ
จริงๆนี่อะไรนี่เป็นคาเฟ่ชื่อเกียวโตชิคาเฟ่
อ่ะ มาเติมพลังค่ะทุกคนเพราะว่าเราต้องการ
energy เพราะว่าเราแบบว่าเราผ่านเราโดนความร้อนมานานมาก
เออ เออเราก็มา
ถึงเวลาที่เราแบบอยากแบบได้ความเย็น
ใช่เราก็เลย
กับแบบพวก soft cream อะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ่ะ ไปดีกว่า
ญี่ปุ่นใดเอยใด มาแล้วมาแล้วอุ้ยมี soft cream ด้วยเอา soft cream ด้วย
นี่เมนูหลากหลาย
เหมาะกับเราที่สุดละบรรยากาศข้างในเขาจะแบบโล่งๆไป หาหลุมหลบภัยกันดีกว่าเฮ้ยมานี่มาข้างในดีกว่า อาริกาโตโอเซมา
มัสมัสมัส
อาริกาโตโกเซมา
เป็นไรอ่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นไง
ดูในบรรยากาศนะมันแบบเขาแต่งร้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะแล้วดูขนมหวานเขาสิ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แบลกรุบอะแบลกรุบแบลกรุบ
ดูสิ แล้วกรุบ อ่ะแบบสตรอเบอรี่
ครีม soft cream
อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นครีมนะครับ
อันนี้จะเป็นโกโก้ soft cream
ใช่เราลองชิมกัน
เจี๊ยบ
เข้มข้นเข้มข้น เจี๊ยบอะ
หวานเจี๊ยบไม่ถนัด
อ๋อ ชอบอะไรเข้มๆบอระเพ็ด
ไม่ใช่ให้กูกินมะละเผ็ดเพื่อน
บอระเพ็ดต้ม
โน่ของเรา
มีกระเทียม อะไร
ผมว่า ไม่มีความพอดีมาอ่ะเริ่ม
เจี๊ยบเลยเหรอ
ไม่เจี๊ยบคำแรกมันเลยไปไม่รู้เรื่องคำสอง อ่ะให้เธออ่านกัน
อันนี้เป็นโดนัทแบบไม่มีรูนะปกติโดนัทยังมีรูนะ
โดนัทยังมีรู้เลยเมื่อไรเธอจะมีใจ
อันนี้ไม่มีรู อันนี้โดนัทไม่มีรู
ใครมันเป็นมา
ไม่มีรู อะไรวะเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ยนี่นะครีมแบบ
เน้น
เน้นๆอร่อย สายหวานน่าชอบ สตรอเบอรี่เขาก็แปรรูปเป็นซานตาคลอสเรียบร้อยเธอจะกินหัวซานตาคลอส
หมวกวัง
แล้วใครกินหนวดมันนะอย่างนี้
อันนี้ก็คือข้างบนก็คือหัว
ซานตาคลอสต้องกินไปอย่างนี้โดนัทสตรอเบอรี่
อืม อืม
นะครับซึ่งจริงๆร้านนี้เขาก็จะมีแบบโดนัทที่มีความเป็นแบบอยุธยาอยู่เช่นโดนัทสายไหม
ยังไง อืมอ๋อเหรอ
เป็นโดนัทแล้วเขาก็เป็น top เป็นไส้สายไหมอะไรอย่างนี้มีความเป็นแบบกิมมิคอยุธยาแล้วก็มีโดนัทที่ข้างในเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ
อืม อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ โอเคก็จะมีโดนัทไส้ต่างๆแล้วก็มีพร้อมกับ soft cream ซึ่ง soft cream ก็เป็นแบบเป็นโคนอะไรเงี้ยก็ได้นะแต่เราเล็งเห็นละว่าพอเป็นโคนอ่ะไม่เกิน2
อืม
นาทีอ่ะจะเป็นน้ำเหมือนเดิมก็เลยมาเป็นน้ำเลยดีกว่ามันก็จะเริ่มรวมตัวกับน้ำละเรียบร้อย
อ่าเออจบจบไป
แล้วก็ใครแบบว่าไม่ถนัดสายหวานก็ชากาแฟมี
มีกาแฟ ขมๆเลย
ให้รู้ว่าแบบดุดัน
ดูดันไม่เก่งใจไทย
จ้ะจ้ะจ้ะ ถือว่าเป็นการแบบ warm ก่อนไปญี่ปุ่น
วอร์มทุกเทปเมื่อไหร่จะได้ไปเราก็ยังมีความหวังอยู่ทุกๆ15 วัน
ทุกๆ 15 วัน1 กับ 16นี่เราลุ้นตั๋วมากเลยคือตั๋วมันจะออกทุก1 กับ 16อยู่ที่ว่าตั๋วจะเป็นตั๋วแบบ2 ตัว
อืม
3 ตัวหรือว่าครบ6 ตัวเลย
เออตอนแรกอ่ะแผนเขาอ่ะจะมีให้ไปขี่ช้างมึงดูแดด
มันก็ต้องมา ต้องรับบทนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเหมือนเดิม
มึงกลายเป็นหมูแดดเดียวได้เลยอ่ะ
ชาวต่างชาติท่านหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าที่นี่คือไอ้ตรงที่เป็นขี่ช้างเขาก็ยังแบบเป็นขี่ช้างนะแบบว่า
ร้อนมาก เออ เออก็ขี่กันร้อนๆอ่ะ
เดินรอบเมืองเดินรอบเมือง
แล้วเขาก็ผ้าห่อเอา
เดินรอบเมือง
อ่ะ
ก็ทริปแบบว่า one day trip อยุธยานะมาง่ายๆนะแบบว่าชั่วโมงเดียวจากกรุงเทพมากินกุ้งแม่น้ำก็ได้พามากินโรตี
อืม ไหนๆก็มาไหว้พระแล้วก็แวะกินของอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครตั้งใจมากินของอร่อยๆก็แวะไหว้พระ
ไม่กิน ใช่แล้ว ก็โบราณสถานพวกนี้นะนอกจากมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วเราก็ยังสามารถมา
เออ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ด้วยบางคนใส่ชุดไทยมา
เออใครใครใส่ชุดไทยก็ไปเช่านะคะหน้าวัดมันก็มี 200 เอง
มีร้าน ให้เช่า 200จะไปถ่ายกี่วัดก็ได้แล้วก็เอากลับมาคืนเขา
ใช่ ใช่
นะแต่วันนี้ตอนแรกก็แพลนไว้ละพอมาเห็นอากาศปั๊บ
พับโครงการอย่างไว
พับนะ
อยากใส่มากเลยจริงๆอยากใส่แล้วถ่ายคลิป
ใส่เดี่ยวกันอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ใช่
แต่วัดปะล่าเออวัดปะล่าไม่จริงๆถ้าใส่ชุดไทยมันก็เก๋ไงได้ถ่ายรูปกับวัดกับ
ไม่ใช่ มันถ่ายรูปเก๋ใส่ชุดไทยขี่ช้างอีก
เออแต่คือแบบ41องศา
รู้ไหมทำไมมันร้อนอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะมันเข้าฤดูร้อนไงมันมีพายุฤดูร้อนเข้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเหรอ
ใช่ใช่
อย่างพายุเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำท่วมเรียกอะไร
อุทกภัย
ไฟไหม้เรียกอะไร
เรียกดับเพลิงเรียกดับเพลิงนี่
เฮ้ยเฉียบแหมได้ของหวานแล้วมันลื่
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยเรามาวันอังคารมันจะมีร้านแบบพวกร้านดังๆอ่ะเป็นแบบพวกอาหารแบบสตรีทฟู้ดพวกหมูสเต๊ะอะไรเงี้ยร้านดังๆอ่ะมันปิดวันอังคารนะครับก็ต้องเช็คกันดีๆส่วนใหญ่วันอังคารเนี่ยหลายๆร้านมันจะปิดนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
น เออ อ่า ใช่ใช่ เอองงเหมือนกันทำไมรวมตัวกันปิดวันอังคาร
เขาอาจจะเห็นว่าทุกคนหยุดอังคารไม่มีคู่แข่งปิดแม่งเลย
เออ
แฟร์หรือเปล่าวะไม่รู้จริงๆธรรมดาข้อดีคือคนไม่เยอะหลายๆร้านที่มันบางทีต้องจองต้องต่อคิวมันไม่ต้องจองไม่ต้องต่อคิวมาได้เลยอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมแบบ
เออเออไม่รู้ เออ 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 อย่างเออพอเราเลี้ยวก็จอดปุ๊บป้ายเขาป้ายก็อัญเชิญมาวางปุ๊บร้านยังไม่ปิดนะแต่ป้ายอัญเชิญมาวางปุ๊บเลยทันทีแล้วช่องหมด
ตอนแรกจะไปกิน ร้านไม่ปิด ลอดช่องหมด ก็คือจะกินอย่างอื่นของร้านเขาก็ได้แต่ลอดช่องหมดนะร้านชื่อหวานกรุง
อ่า เออ
ซึ่งร้านเขาไฮไลท์คือลอดช่อง
ใช่
ถ้ามาแล้วไม่ได้กินลอดช่องก็คือ
ก็เลี้ยวออกนี่ไงก็เลี้ยวมาอยู่ร้านนี้
เป็นลอดช่องแบบทำมือ handmade ทำวันต่อวันเลยอย่างไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือออกมาปั๊บ
อ่า เออจากเราก็โต๊ะสุดท้ายเหมือนกัน
ป้ายก็ขึ้นอีก ก๋วยเตี๋ยวหมดใครจะมาก็วางแผนดีๆนะครับหรือเราก็ชิวๆนะครับอยู่ที่นี่ไปแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับละ
อ่ะ อ่ะ จ้ะ ครับผม
นะครับกับ1วันที่อยุธยาเนาะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับ One Day Trip อยุธยา
ใช่แล้วก็ถ้าใครมีที่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกได้
คอมเมนต์มาได้เลย
ก่อนจากกันไปนะครับก็ให้คุณอิงฝากช่อง มันก็วางของมันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ต้นคลิปตาก็มองกล้องอยู่
ทุกร้าน ทุกร้านเลยอ่ะ
ก่อนจากกันไปก็ให้คุณอิงฝากช่องหน่อยครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่เหรอ
ไม่แบบเสียงตามสายแบบว่าวิทยุไง
อ๋อ ไม่อยู่ตรงนี้
เอามาอยู่นี้โอเคโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาใหม่
Subscribe นะคะให้อิงกับปอนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
EngEngGoEveryWhere ค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคน